ผมอยากจะให้พี่แอนเล่าแรงบันดาลใจการตกแต่งร้านตรงนี้นิดนึงว่าไปได้แรงบันดาลใจมาจากไหน
น่าจะเริ่มต้นจากที่ประสบการณ์เดิมจากเราทำร้านอื่นๆที่อื่นๆมาก็จะเป็นแบบการทำงานร่วมกับลูกค้าทำผมหญิงนะคะนั่งทำผมกันแบบสี่ชั่วโมงถึงแปดชั่วโมงเลยก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องให้เขามีความรู้สึกว่าอยู่แล้วไม่เบื่ออันนั้นอันที่หนึ่งก่อนแล้วอันที่สองเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่าแบบมันโปร่งมันโล่งสบายเพราะว่าอย่างเช่นงานทุกงานมันจะค่อนข้างจะมีเรื่องของกลิ่นบ้างควันในการใช้ความร้อนบ้างถ้าเราได้สเปซที่แบบโล่งๆโปร่งๆหน่อยก็ดีก็เลยคิดว่าแบบอืมเอ่อตอนแรกมาถึงฝ้าตรงเนี้ยค่ะเขาก็จะเตี้ยๆดันๆแอนก็บอกว่าแบบเราดันฝ้าขึ้นไปสูงที่สุดเท่าที่พื้นที่เขาจะมีเพื่อให้มันรู้สึกโปร่งที่สุดอ่าแล้วก็ต่อมาเลยนะคะเป็นหลักในการเลือกใช้เลือกใช้เป็นสีขาวสีขาวมันเป็นตัวแทนของความสะอาดเนาะอืมเพราะฉะนั้นแอนก็เลยแบบคิดว่าเพื่อใครเข้ามาเขาจะได้มีความรู้สึกได้ว่าเข้ามาแล้วแบบทุกส่วนของร้านมันสะอาดสีขาวมันเป็นสีที่เราไม่สามารถซ่อนซ่อนความสกปรกซ่อนอะไรได้มันแบบมันคลีนแล้วมันเรียวอีกอย่างหนึ่ง product หลักๆที่ใช้ในร้านนะคะเราจะเน้นไปทางฝั่งออร์แกนิกเพราะฉะนั้นนะคะสีขาวมันก็ได้มีความรู้สึกแบบเออสะอาดเออดูปลอดภัยพูดถึงในเรื่องของการตกแต่งจัดวางของอะไรอย่างเงี้ยสีขาวไอคิดว่าเป็นอะไรที่ง่ายที่สุดในการออกแบบในการในการตกแต่งสถานที่ละเพราะว่าจับอะไรเข้ามาใส่ก็สวยอืมเหมือนอย่างเช่นถ้าหากว่าเราทำหนึ่งห้องทาขาวทั้งหมดแล้วมีแค่สีแดงเด่นๆอยู่หนึ่งชิ้นหรือสีขาวเด่นๆอยู่แค่หนึ่งชิ้นในห้องนั้นก็สวยแล้วนะคะอืมดังนั้นเวลาจับวางในร้านก็เลยพยายามที่จะแมทให้มันเป็นแบบเงินขาวทองดำก็คือแบบให้แมทอยู่แค่นี้พอโดยที่เมนหลักพี่ใหญ่เป็นสีขาวประมาณอย่างนี้
แล้วอย่าไฟล่ะครับที่เลือกเหมือนร้าน
เลือกให้เหมือนร้านขายโคมไฟนี่ใช่ไหม <laughs> ค่ะก็โคมไฟอย่างที่บอกค่ะว่าด้วยจริตของโคมไฟที่เป็นคริสตัลเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันชูความเป็นผู้หญิงชูความเป็นแบบดูแล้วมันมีความรู้สึกนึกถึงผู้หญิงสวยอ่ะ เออเพราะฉะนั้นให้ใครที่แบบเข้ามาแล้วเห็นคริสตัลเหล่านี้ก็จะได้มีความรู้สึกว่าแบบเวลาคุณเข้ามาแล้วคุณจะพราวแสงคุณจะระยิบระยับแบบนี้นะอันนั้นอันที่หนึ่งส่วนในการตกแต่งแอนคิดว่าร้านทำผมกับไฟอ่ะมันเป็นอะไรที่จำเป็นด้วยกันอยู่แล้วเพราะว่าต้องใช้ความสว่างค่อนข้างมากถ้าเราจะต้องใช้ไฟเยอะๆระเกะระกะตามผนังมันก็ดูแล้วจะรกๆไปนะ ก็เลยคิดว่าอ่ะงั้น chandelier ละกันตอบโจทย์เพราะว่า chandelier มันสามารถปรับระดับสูงต่ำได้แล้วก็พยายามเลือกสีที่ไม่ตีกับธีมหลักของร้านสุดท้ายก็แบบเออเพราะร้านทำผมส่วนใหญ่มันก็จะมีกระจกเยอะนะคะดังนั้นก็เลยแบบอืมขาวกับกระจก งั้น chandelier ประมาณนี้โอเคนะเข้าไปด้วยกันได้ประมาณอย่างเงี้ยค่ะสุดท้ายก็เลยพอรวมๆกันแล้วแบบเออก็ใช้ได้อยู่เหมือนกัน
ข้อสังเกตจากร้านก็คือผมก็ยัง รู้สึกว่าร้านเนี่ยมีความให้ความเป็นแบบ modern แล้วก็ luxury ด้วย
อย่างที่บอกเอาจริตส่วนตัวก่อนเนาะจริตส่วนตัวจริงๆจะชอบความอะไรที่มันเป็นแบบ colonial หน่อยอ่าอะไรที่แบบค่อนข้างจะ antique ย้อนๆไปหน่อยแต่ว่าพอเอาจริงๆการดูแลรักษาหรือว่าการหาของตกแต่งในส่วนของฝั่ง modern นะคะมันค่อนข้างจะหาง่ายกว่าพอเอาจริงๆถ้าให้ modern จ๋าๆไปเลยอะค่ะมันก็ไม่ตรงจริตตัวเองอีกและอย่างที่บอกว่าผู้หญิงส่วนใหญ่ก็น่าจะเหมือนกันเพราะว่าความ modern แบบแข็งๆอะยังเหมาะกับความเป็นผู้ชายเออที่แบบแมนแมนกริบกริบแต่ว่าผู้หญิงอ่ะเขาต้องมีสักหน่อยแหละที่เป็นจริตเช่นแบบตุ้มติ้งตุ้มหูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเนี้ย
เดี๋ยวย้อนมาที่ป้ายหน้าร้านนิดนึงครับเพราะว่าในช่วงกลางวันเนี่ยผมดูละมันมีความเป็น
อ่าค่ะ
modern ด้วย
อ่าฮะ
และพอตกกลางคืนแล้วอ่ะ
luxury เลย
luxury เลยด้วยด้วยความที่แบบมีไฟซ่อนสีส้มสีขาว
อ่าฮะ ค่ะป้ายไฟตอนแรกอ่ะก็กะว่าจะจบจบง่ายๆเป็นป้ายไวนิลนี่แหละค่ะแต่ว่าพอเอาจริงๆพอขึ้นไวนิลแล้วแบบอู้มันไม่ได้เลยป้ายมันคือใบ การเปิดทางเนาะให้คนแบบมีความรู้สึกว่าตรงนี้เขาคืออะไรไว้ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พยายามทำการบ้านสุดท้ายมาก็แบบ อืมป้ายไฟเขาชัดเจนทั้งของตัวเองทั้งในกลางวันและกลางคืน
การวาง layout แต่ละโซนเนี่ยคุณแอนได้วาง concept ไว้ว่ายังไง
อ๋อค่ะ
ครับ
ก็คือจริงๆอ่ะแยกกันโดยชัดเจนเราต้องเดินเดินดูในร้านกันดีกว่าไหมคะว่าแต่ละจุดเป็นไงอย่างจุดนี้พอลูกค้าเข้ามาถึงปุ๊บเราจะมาเจอกับน้องคนนี้ก่อนแล้วจากนั้นก็จะมีเป็น reception อยู่ข้างหลังคอยอธิบายแล้วก็คอยสอบถามว่าที่ร้านทำอะไรหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บลูกค้าก็จะนี่จะเป็นโซนนั่งรอค่ะพอนั่งรอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยลูกค้าเราก็จะแยกเลยว่าถ้าเป็นลูกค้าชายเราก็จะแยกมาตรงฝั่ง barber ฝั่งนี้ซึ่งณโซนนี้ก็จะเป็นโซนเกี่ยวกับการตัดค่ะตรงนี้เราก็จะสำหรับนั่งตัดผม นี่ก็จะเป็นคุณก้องช่างประจำร้านนี่นะคะที่ดูแลหลักๆของฝั่ง barber ค่ะแล้วพอทำงานเสร็จปุ๊บลูกค้าตัดผมเสร็จก็สระผมเดินง่ายๆนิดเดียวก็มาถึงโซนสระผมแล้ว อ่าก็มาถึงโซนสระผมซึ่งในโซนสระผมเนี่ยค่ะก็การทำงานง่ายๆคือตรงนี้อยู่ตรงนี้ทุกสิ่งอย่างหันหลังมาหยิบจับตรงนี้หยิบตรงนี้ใช้ตรงนี้อ่าแล้วจากนั้นเสร็จปุ๊บก็ลงตะกร้าตึ้มผู้ชายเวลาตัดผมเสร็จต้องเซ็ตผมเนาะมันก็จะมีพวก styling พวกอะไรที่เหนียวมือซึ่งก็ดูไม่งามนักถ้าจะต้องมาล้างมือตรงเตียงสระเราก็จะมี sink ไว้สำหรับล้างมืออยู่ตรงนี้สำหรับช่างแล้วหลังจากนั้นข้างหลังก็จะเป็นห้องพักพนักงานไว้ให้เขา relax หน่อยเพราะอยู่ข้างหน้าต้องปั้นหน้าสวยๆกันเนาะ ค่ะต่อไปก็กลับไปถึงตรงอีกฝั่งหนึ่งของร้านพอดูทางด้านซ้ายมือโซนนี้ก็จะเป็นโซนซาลอนที่จะเป็นโซนของผู้หญิงข้างหน้าเนี่ยค่ะจะสำหรับงานสระไดร์หรืองานง่ายๆเร็วๆสำหรับลูกค้าที่ต้องทำสียืดผมดัดผมก็จะขยับกันเข้ามานั่งข้างในกันนิดหน่อยเพื่อที่จะใกล้เตียงสระ แล้วเวลาลูกเพราะว่าลูกค้าต้องลุกไปล้างผมไปแล้วกลับมานั่งที่เดิมบ่อยๆหลายๆครั้งแล้วจากนั้นก็ทำผมเสร็จปุ๊บก็เหมือนเดิมค่ะมาสระผมแล้วโซนตรงนี้ ก็จะเป็นโซนเกี่ยวกับการจัดเตรียมอุปกรณ์จัดเตรียมน้ำยา ตรงนี้ก็จะเป็น color bar สำหรับทำงานหยิบสีชั่งน้ำหนัก เตรียมสีตรงนี้ เมื่อเสร็จก็ล้างอุปกรณ์ตรงนี้ แล้วก็เก็บตรงนี้ก็จะเป็นโซนน้ำยาโซนอะไรทั้งหมด แบบนี้ค่ะก็จะแยกทำงานฝั่งซาลอนก็อยู่ฝั่งนี้
เดี๋ยวย้อนมาตรงที่กระจกเห็นเห็นว่าตรงเนี้ยก็คือเหมือนเป็นงานบิวเลยใช่ไหมครับ
อ๋อตัวของกระจกตัวนี้ค่ะอย่างที่บอกว่าเอ็นอยากได้อะไรที่มันโปร่งๆเนาะคอนเซปต์คอนเซปต์ในร้านนะคะพยายามที่จะให้เป็นอะไรทุกอย่างที่แบบไร้กรอบอืมแล้วก็เอ็นก็หาแล้วน่าจะเจออยู่อะค่ะเจ้าที่เขาทำเป็นของจีน ซึ่งเขาจะมีความพิเศษกว่าคนอื่นหน่อยตรงที่สัมผัสแล้วไฟขึ้นเป็น แอล อี ดี ราคาตอนนั้นราคาที่เอ็นเช็คประมาณ สี่ห้า เดือนที่แล้วอยู่ที่บานละ สองหมื่นสองพัน เพราะฉะนั้นก็คือกว่าจะจบอันนี้ออกมาห้าช่าง
เยอะมากครับ
ค่ะใช่แต่ว่าก็ save ดีนะคะเพราะว่าขณะที่ตีราคาออกมาทั้งหมดทั้งมวลพอจบแล้วเนี่ยแอนจ่ายไป บานละ แปดพัน กว่าบาทเอง ใช่จาก สองหมื่นสองพัน แล้วก็ตรงด้านหลังก็จะเป็น shelf สำหรับซึ่งตรงนี้ก็เป็นงานบิวเหมือนกันค่ะก็คือใช้โครงเหล็กใช้โครงเหล็กขึ้นแล้วก็จากนั้นเสร็จปุ๊บก็ตีแผ่นเรียบแล้วก็เลือกกระจกมาแล้วเอ้ยเลือกกระเบื้องมาแล้วก็บอกช่างว่าตัดแปะและด้วยความที่ให้โจทย์กับช่างว่าเราบอกว่าร้านมันไร้กรอบเนาะเพราะฉะนั้นก็จึงบอกว่าไม่เอาคิ้วนะคะ ช่างถึงต้องไปเจียกระเบื้องเพื่อให้มันมุมชนเข้ากันได้ค่อยๆทำไปทีละแผ่น
เพราะว่าเห็นงานงานเขาเรียกว่างาน built-in หลายที่ครับเขาจะใช้คิ้วเดี๋ยวเป็นตัวจบงาน
ใช่ มันง่าย แล้วก็ทำให้ช่างทำงานเร็วแต่ว่าเราไม่ชอบไงชอบเรียกว่าไงดีอ่ะชอบ ถ้าเรียกภาษาเมืองเรียกว่าชอบค้ำเขช่าง <laughs> จดอาจจะเยอะนิดนึงแบบขอไม่เอาคิ้วนะคะช่างก็เลยต้องไปเจียกระเบื้องเอามาแปะแปะแปะถ้ามันมีกรอบมีคิ้วขึ้นมาปุ๊บอะค่ะมันจะสุดสายตาเราที่เส้นเหล่านี้แต่เราไม่อยากให้เส้นเหล่านี้มันนำเราอยากให้ทุกอย่างมันกลืนไปด้วยกันให้หมดเพราะฉะนั้นก็เลยแบบขอไม่เอาเส้นนะคะ
อืม เห็นว่ามีชั้นบนด้วย
ค่ะชั้นบนก็เดี๋ยวแยกการทำงานเหมือนกันค่ะเพราะว่าเพื่อความสะดวกของช่างแล้วก็ความสะดวกของลูกค้า
ครับ
ข้างบนจะเป็นห้องนวดกับห้องทำงานที่กลิ่นเคมีแรงๆเดี๋ยวไปดูข้างบน
โอเคครับตอนนี้ก็อยู่ในชั้นที่สองแล้วนะครับพี่แอนอันนี้เป็นโซนอะไรครับ
ค่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนของชั้นลอยของร้านนะคะที่เราจะแยกลูกค้าที่ทำเอ่อเกี่ยวกับ Product ที่มีกลิ่นแรงๆแล้วก็แบบควันเยอะๆอย่างเช่นพวกงาน smoothing งาน Brazilian อย่างเงี้ยค่ะคือถ้าลงไปข้างล่างกลิ่นจะรบกวนลูกค้าท่านอื่นเพราะฉะนั้นเองก็เลยเอามาเก็บให้อยู่ในโซนนี้แล้วก็ให้เขา flow ออกไปกับพัดลมด้านหลังงานเหล่านี้ควันมันจะเยอะแล้วก็กลิ่นจะรบกวนข้างล่างเพราะฉะนั้นก็คือแยกมาทำตรงนี้เลยดีกว่าแต่ในขณะที่แยกก็ไม่ได้แยกซะทีเดียวเพราะว่าลูกค้ายังรู้สึกว่าไม่เหงาเนื่องจากว่ามันจะมีจุดเชื่อมลงไปที่แบบเห็นเพื่อนๆอยู่ข้างล่างเห็นว่ามี มีผู้ใช้บริการอื่นๆร่วมกันอยู่ข้างล่างด้วยอย่างเงี้ยค่ะอืมก็จะรู้สึกว่าโปร่งไม่อึดอัดเพราะว่าพยายามที่จะเนื่องจากว่าตรงนี้ชั้นลอยเนาะเราระดับของเพดานมันค่อนข้างจะจำกัดเพราะฉะนั้นก็จะมีส่วนของพัดลมดูดอากาศที่ช่วยแล้วก็ระบบแอร์ที่ที่จะเข้ามาติดก็จะเป็นระบบที่มันฟอกอากาศพิเศษขึ้นไปอีกนิดนึง
และอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
อีกฝั่งนึงฝั่งเนี้ยเป็นฝั่งของการป้องกันกลิ่นแต่ฝั่งเนี้ยจะเป็นกันเสียงเพราะจริงๆแล้วว่า plan ไว้แต่ว่าเนื่องจากเตียงเตียงสำหรับที่ใช้ในห้องนี้ค่ะก็คือมันต้องใช้ในการระบบในการสั่งทำฉะนั้นก็คือต้องรอนิดนึงตรงเนี้ยในหลักๆที่จะเรียกว่าใช้นะคะก็จะเป็นในส่วนของงานนวดศีรษะ ซึ่งงานนวดศีรษะเขาก็ต้องการความสงบต้องการความเงียบแล้วก็ ข้างล่างมันจะมีผู้คนเดินไปเดินมาแล้วก็ เสียงไดร์เป่าผมบ้างเสียงอะไรบ้างจะรู้สึกไม่ค่อยรีแลกซ์สักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นก็เลยแยกขึ้นมาว่าห้องนวดหัวจะอยู่ตรงเนี้ยแล้วเดี๋ยวเราจะเซตแสงข้างในเนี้ย ให้มันแบบรู้สึก soft ลงมาขึ้นดังนั้นก็เลยแบบต้องเลือกใช้พวกโคมไฟพวกอะไรที่เป็น dimmer สามารถปรับเปลี่ยนแสงให้มันเบาลงหรือเข้มอะไรอย่างเงี้ยได้ก็อันนี้ก็เช่นเดียวกันมันสามารถเชื่อมลงไปถึงข้างล่างด้วยกันได้เนี่ยค่ะเราก็จะพอลูกค้าจะได้รู้สึกว่าโปร่งเพราะถ้าสมมติว่าตรงเนี้ยตันทึบไปเลยอะค่ะลูกค้าจะรู้สึกเหมือนมันอึดอัดหรือเปล่ามันไม่ค่อยโล่งมันจะเป็นห้องทึบๆสี่เหลี่ยม
มันจะเหมือนกับการสร้างบ้านอย่างหนึ่งที่ผมเคยเห็นก็คือการมีระเบียงตรงเนี้ยแล้วก็ยังมีพื้นที่สเปซที่เราเห็นลงไปข้างล่างอีกก็ทำให้แบบว่าเราทำงานข้างบนแต่ว่าลูกอยู่ข้างล่าง
ใช่ใช่ใช่นั่นก็อารมณ์เดียวกันอย่างเช่นบางทีมาด้วยกันบางคนทำอยู่ข้างล่างข้างบนอ๋อเห็นกันอยู่ มันรู้สึก safe safe ดีนะคะ
ก็หลายคนอาจจะยังไม่ทราบเนาะว่าคุณแนนเนี่ย เคยสร้างบ้านกับเราด้วย
อ่าใช่ตั้งแต่ตอนปีหกสิบเสร็จหกหนึ่งก็สร้างกับบ้านรักตอนแรกไม่รู้จักหรอกบ้านรักเป็นใคร แต่ว่าแต่ว่าเพื่อนอยู่ที่ลำปางแล้วเพื่อนสร้างบ้านกับบ้านรักแล้วนางก็ดูปลื้มปลื้มเหลือเกินกับบ้านรักก็แบบประมาณแบบก็มาบอกกันต่อๆในกลุ่มว่าแบบเอ้ยใครจะสร้างบ้านอ่ะเราแนะนำตรงนี้เลยนะอืมคือแบบเขาดูแลบ้านเราอ่ะดีมากเลยอะไรเงี้ยคนที่รีวิวดีที่สุดก็คือ ผู้ใช้บริการตรงเนาะอ่านั่นแหละแล้วแบบเพื่อนเราก็เยอะไม่ต่างจากเราแต่เขาแบบประทับใจบ้านรักได้แล้วก็แบบอ่ะอ่ะเราลองดูความที่ชอบจริงๆอะค่ะแอนจะสร้างบ้านอะสร้างเป็น colonial ซึ่ง reference หลักอะค่ะก็บอกกับพี่ทีมคนเขียนแบบว่าพี่ทีมคะดู ref หลักก็คือปิงนครา <laughs> เลยนะคะอะไรอย่างเงี้ยอืมก็บอกจากนั้นพี่ทีมก็แบบเดี๋ยวจะลองพยายามนะคะทางบ้านรักก็ออกตัวมาก่อนนะคะว่าจริงๆอะ colonial เราไม่ได้ถนัดมากนะเพราะว่าผลงานส่วนใหญ่ของเราอะจะไปทางฝั่งโมเดิร์นมากกว่าเราก็แบบว่าไม่เป็นไร ทางฝั่งความสวยงามข้างนอกเดี๋ยวเราทำร่วมกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราไม่เคยได้ยินข่าวบ้านรักในแบบที่ไม่ดีมาก่อนเลยแล้วพอถึงเวลาจริงๆติดต่อบ้านรักมาทำมาทำบ้านว้าวประทับใจ มากๆจนเราคิดว่าแบบเวลาเราคิดถึงงานก่อสร้างปุ๊บอะค่ะเราไม่กล้าจ้างใครอีกแล้วเพราะเรากลัวว่าเราเคยกินอาหารที่มันอร่อยมากๆแล้วอะค่ะเราจะไม่สามารถไปกินอะไรที่มันไม่อร่อยสักเท่าไหร่ได้อยู่แล้วซึ่งบ้านรักก็เหมือนกันบ้านรักทำให้เราติดใจแล้วก็ไม่กล้าไม่กล้าจ้างคนอื่นอีกแล้วไม่มีที่ไหนใครก็ไม่เหมือนบ้านรักเขารับผิดชอบค่อนข้างดีมากๆพอสร้างบ้านไปได้ประมาณสัก เจ็ดแปด เดือนได้มั้งคะเต้าโซนข้างล่างตรงโซนข้างล่างของข้างนอกบ้านนะคะมันจะมีมุมหนึ่งของฝั่งศาลาบ้านข้างหน้ามันจะบวมๆสีออกมานิดนึงซึ่งน่าจะเป็นสันนิษฐานกันว่าน่าจะเป็น อากาศณวันที่ทาสีอืมซึ่งมันก็จะเป็นช่วงแบบอืมเป็นไปได้เหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะก็แจ้งบ้านรักไปบ้านรักก็ส่งช่างมาเลยแล้วก็คือพอส่งมาปุ๊บเนี่ยไม่ได้มาทาแล้วก็เก็บซ่อมเฉพาะส่วนที่มันมีปัญหานะคะแต่คือเก็บงานสี ครึ่งครึ่งล่างอะค่ะทั้งหลังให้หมดเลยใช่แล้วคือบ้านแอนนะห้าร้อยกว่าตารางบ้านรักเก็บไม่หมดเลยแต่ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นก็แบบเออประทับใจดังนั้นพอเวลาถึงตรงเนี้ยเข้ามาต้องบอกกันว่าร้านเนี่ยตึกค่อนข้างจะร้างพอสมควร <laughs> ดังนั้นอะคิดเลยแบบโอ้มันต้องทำอะไรเยอะเลยนะแต่พอทำก็เอาจริงๆมาถึงบ้านรักก็คงเป็นบ้านรักอะค่ะก็ยังคงแบบ สเตรสที่สุดในเรื่องของความแข็งแรงของโครงสร้างเขาใช้เวลาทุบ นานกว่าเวลาสร้างอีกมั้ง <laughs> เพราะแบบทุบเสร็จปุ๊บแล้วคือแบบต้องค่อยๆหย่อนหย่อนหย่อนเศษปูนนะคะจากแผ่นกระสอบแล้วค่อยๆเอาลงมาข้างล่างคือไม่ได้แบบทุบมันตุ้ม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 ไอ้แบบอุ้ยทำไมไม่ทำง่ายๆไปเลยคะเดี๋ยวพื้นเราก็ทำใหม่กระเบื้องก็ปูใหม่อยู่ดีเอาว่าไม่มันมันไม่ได้เป็นเรื่องของความสวยงามเท่านั้นนะเพราะว่าแรงกระแทกต่างๆจากแผ่นปูนทั้งหลายที่ลงมาตึ้มนึงเขาบอกว่ามันจะมีผลกับระบบโครงสร้างที่มันรับการสั่นสะเทือนซึ่งวันนี้อาจจะไม่เห็นผลแต่ต่อไปอ่ะอาจจะเกิดการร้าวกันอะไรของตึกขึ้นได้เองก็เลยแบบเออบ้านรักก็คือบ้านรักเขายังคงรักษาบ้านอยู่ดีนะ
อืม อืม
<laughs> อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็นี่แหละค่ะบ้านรักก็ช่วยจนตึกร้างกลายเป็นตึกที่เราทำมาหากินได้ละ
อันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปเนาะที่ เลือกใช้บริการของบ้านรักอีกครั้งหนึ่ง
ใช่
นะครับยังไงวันนี้ก็ขอบคุณพี่แอนมากนะครับที่สละเวลามาพูดคุยกันเนาะในครั้งต่อไปเนี่ยเราจะพาทุกคนไปดูงานรีโนเวทหรืองานตกแต่งภายในที่ไหนอีกติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ